สวัสดีครับ วันนี้ Adobe InDesign สอนวิธีรันเลขหน้าที่ไม่ได้เริ่มจากหน้าหนึ่งนะครับโดยปกติหนังสือทั่วไปนะครับ มันก็จะเริ่มต้นจากนับจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่มีบางหนังสือบางประเภทนะครับ ที่ว่าเขาจะไม่เริ่มนับจากเลขหน้าหนึ่งแต่ด้วยเหตุผลอะไรของเขาก็แล้วแต่นะครับ แต่เขาอาจจะให้เริ่มจากหน้าห้าอะไรประมาณนั้นนะครับ เราจะเข้าไปตรงไหนล่ะครับ ถ้ามันสมมุติว่ามันจะต้องเริ่มต้นจากหน้าห้านะครับ เราก็มาที่คำว่า layout นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า numbering and section option เนี่ยนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นตรงนี้ก็มาติ๊กตรงคำว่า start page numbering at เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยคำว่า start page numbering at เนี่ย เราต้องการให้มันเริ่มจากหน้าที่เท่าไหร่ เราก็คีย์ตัวเลขนั้นเข้าไปเลยนะครับ สมมุติว่าพี่ต้องการให้มันเริ่มจากหน้าห้าพี่ก็เข้าไปเลยครับใส่เลขห้าลงไป จากนั้นเราก็คลิกโอเค เห็นไหมครับ เลขหน้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ หน้าของพี่มีทั้งหมดห้าหน้านะครับ ก็เป็นกลายเป็นมาถึงจากหน้าห้าก็มาถึงหน้าสิบนะครับ เรามาขยายดูกันนะครับว่าเลขหน้ามันเปลี่ยนไปหรือยังนี่ครับ เลขหน้าก็เปลี่ยนไปแล้วเรียบร้อยนะครับ รันหน้าตามนี้เลยนะครับนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ยากอะไร แต่ว่าบางครั้งเราอาจจะพลั้งเผลอหรืออาจจะเป็นเราอาจจะเป็นมือใหม่หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับ yura555 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ